เพื่อนๆครับนี่พี่กบนะมาอยู่ในแปลงอันนี้คือตัวชะนีนะครับเป็นสายพันธุ์ที่พี่กบปลูกอยู่ต้นเดียวในล็อกนี้มีชะนีมีหมอนทองและมี กระดุมแล้วก็มีอื่นๆด้วยนะปนกันหลายๆสายพันธุ์แต่ชะนีตอนนี้นะฮะแตกยอดดีมากๆเลยเพื่อนๆครับสูงเนี่ยเท่าอกแล้วนะปลูกตั้งแต่เดือนกุมภาปี66นะเดือนนี้ก็ตุลาปี66นะครับก็หลายเดือนแล้วนะครับก็แต่ว่าเขาเติบโตมาดีมากนะ แล้วก็ดูแล้วอาการของเขาเนี่ยเป็นทุเรียนที่แข็งแรงมากๆเลย นะครับลำต้นก็ไม่มีปัญหานะครับ เนี่ยไม่มีปัญหาเลยนะแข็งแรงมากเลยเดี๋ยวค่อยๆดูแลแล้วก็ ด้วย ทางดินก็ใช้สารปรับปรุงดินยิบซ้ำนะ15 5 20นะครับหยอดกันไปนะครับแล้วก็ตัวพี่กบก็ใช้พวกอินทรีย์วัตถุด้วยนะครับดูแลดินนะครับแล้วก็ทางใบก็ใช้ตัวอาหารพืชจุลธาตุแคลเซียมโบรอนนะครับเพื่อฉีดพ่นทางใบดูแลแบบนี้ทุกๆ7-10 วัน นะส่วนทางดินก็ทุกๆเดือนนะเดือนละครั้งเดือนละครั้งเดือนละครั้งนะครับทำต่อเนื่องมานะครับให้น้ำสม่ำเสมอนะก็เติบโตแบบนี้ฝากเพื่อนๆติดตามนะว่าต้นนี้นะชะนีของพี่กบเนี่ย จะเรียกว่าเติบโตแค่ไหนอย่างไรได้ผลยังไงนะครับขอบคุณมากๆครับเพื่อนๆครับ